ริ้วรอยมาก่อนวัยแน่นอน ถ้าไม่ได้รู้เรื่องนี้นะครับ หลายคนอาจจะเข้าใจคิดว่าไอ้ริ้วรอยเนี่ยมันมาจากอายุฉันอายุมากขึ้นฉันคงไม่สามารถที่จะชะลอริ้วรอยได้แต่ลองสังเกตนะครับเราเห็นดาราเราเห็นนักการเมืองเราเห็นเจ้าของธุรกิจหลายๆคนนะครับที่เป็นเซเลบเนี่ยเขามีผิวหน้าที่ค่อนข้างอ่อนกว่าวัยโดยที่บางคนอาจจะไม่ได้ฉีดโบท็อกซ์ด้วยซ้ำนะครับก็ลองไปสังเกตดูแล้วกันนะครับในสื่อโซเชียลมีเยอะมากนะครับผมอยากจะบอกว่าริ้วรอยเนี่ยมันจะมาก่อนวัยถ้าเราไม่ได้ดูแลสุขภาพผิวอย่างดีพอนะครับข้อที่1ที่ต้องดูแลคือน้ำดื่มเขาพบว่านะครับจะมีดาราหลายท่านมากๆเลยนะครับที่ดื่มน้ำเป็นประจำเลยเขาไปไหนเขาจะพกน้ำเป็นขวดเลยนะครับไปดื่มตลอดเวลาเลยนะครับทุกๆชั่วโมงเขาจะดื่มน้ำประมาณ1แก้วบางครั้งก็2ชั่วโมงดื่ม1แก้วก็ได้นะครับตั้งแต่เช้าถึง6โมงเย็นเพื่อทำให้น้ำเนี่ยไปดีท็อกผิวนะครับเอาของเสียต่างๆออกแล้วก็อุ้มความชุ่มชื้นในผิวไว้นั้นถ้าผิวไม่ขาดน้ำผิวก็จะเกิดริ้วรอยได้ช้าลงนะครับข้อที่2คือแสง UV เนี่ยผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับตอนนี้อากาศกำลังดีแล้วอุณหภูมิประมาณ14องศานะครับก็อากาศเย็นแล้วก็แดดเนี่ยก็ไม่ถึงกับแรงมากนะครับอันนี้ยังโอเคแต่ถ้าเกิดว่าเราไปโดนแดดตั้งแต่9โมงเช้าถึง5โมงเย็นมันจะเป็นแดดที่มีรังสี UV ค่อนข้างสูงโดยเฉพาะ UV อันหนึ่งนะครับคือ UVA เขาพบว่าเวลาที่มันโดนผิวนะครับมันจะทำให้คอลลาเจนเสื่อมสภาพได้เร็วนะครับพอคอลลาเจนเสื่อมสภาพได้เร็วเนี่ยคอลลาเจนมันช่วยทำให้เราเนี่ยหน้าดูเด็กนะครับหน้าดูไม่ค่อยมีริ้วรอยแต่พอคอลลาเจนมันเสื่อมสภาพลงหรือมันสลายตัวเร็วมันก็เลยทำให้ริ้วรอยเกิดเร็วขึ้นดังนั้นจะออกไปไหนก็ตามอย่าลืมทากันแดด1ชั้นนะครับแล้ว2ถ้าเป็นผู้หญิงก็แต่งหน้าหน่อยเพราะเดี๋ยวนี้ตัวรองพื้นต่างๆเนี่ยมันช่วยปกป้องแสงแดดได้3ก็คืออาจจะกางร่มซะหน่อยก็ดีนะครับโดยเฉพาะคนที่ต้องโดนแดดเป็นประจำข้อที่3นะครับคือเกี่ยวกับพวกสายตาสั้นนะครับหรือว่าคนที่ใช้มือถือขนาดเล็กจนเกินไปเนื่องจากเนี่ยหลายคนเนี่ยเริ่มสายตาสั้นหรือสายตาเอียงแล้วเวลาเพ่งเนี่ยก็จะมีการขมวดคิ้วเกิดขึ้นพอขมวดคิ้วเกิดขึ้นมันจะเกิดร่องลึกๆ2เส้นระหว่างคิ้วนะครับดังนั้นคนที่สายตาสั้นผมแนะนำให้ไปใส่คอนแทคเลนส์หรือตัดแว่นซะนะครับส่วนใครก็ตามที่ใช้มือถือเล็กจนเกินไปลองเปลี่ยนขยายมือถือให้ใหญ่ขึ้นหรือทำให้ตัวอักษรบนมือถือเนี่ยมันใหญ่ขึ้นเพื่อเราจะลดการขมวดคิ้วลงอันนี้ก็จะลดริ้วรอยระหว่างคิ้วได้เป็นอย่างดีนะครับข้อที่4คือปริมาณโปรตีนเรารู้อยู่แล้วว่าเรากินโปรตีนมันจะกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนที่ผิวอยู่แล้วถ้าเรากินโปรตีนไม่พอโปรตีนจะไปซ่อมแซมอวัยวะภายในหัวใจตับไตปอดนะครับสมองนะครับกล้ามเนื้อกระดูกต่างๆแต่มันจะไม่ได้หลงเหลือมาที่ผิวหนังมากนักทำให้คอลลาเจนที่ผิวหนังเนี่ยถูกสร้างไม่เพียงพอต่อเวลาที่ผ่านไปอย่าลืมนะครับคอลลาเจนถูกสร้างแล้วมันจะมีอายุของมันอยู่ช่วงหนึ่งแล้วมันจะเสื่อมสลายไปถ้าเราซ่อมแซมคอลลาเจนไม่ทันนะครับผิวเราก็จะเหี่ยวแล้วก็มีริ้วรอยค่อนข้างเร็วลองสังเกตดูนะครับบางคนทำงานหนักกินอาหารที่ไม่ค่อยมีโปรตีนเท่าไหร่นะครับก็จะทำให้ผิวเนี่ยมีริ้วรอยค่อนข้างเยอะดังนั้นกินโปรตีนให้เพียงพอในแต่ละวันใครออกกำลังกายผมแนะนำ 1-2 กรัมต่อน้ำหนักตัว1กิโลกรัมต่อวันแต่ใครก็ตามที่ ทำงานอย่างเดียวไม่ออกกำลังกายเลยก็อาจจะกิน 0.6 ถึง 1 กรัมต่อน้ำหนักตัว 1 กิโลกรัมต่อวัน กินโปรตีนให้พอนะครับ ถ้าใครกินโปรตีนไม่พอจะเลือกเป็นกลับไปบ้านตอนเย็นอาจจะกินโปรตีนจากถั่วเหลือง อย่างเช่นเดี๋ยวนี้จะมีเยอะมากเลย นมถั่วเหลืองชนิดที่ไม่เติมน้ำตาลเราจะได้กินมื้อเย็นแล้วก็ไม่อ้วน หรือ 2 เราอาจจะกินจากเวย์โปรตีนที่ไม่มีน้ำตาลเรียกว่า isolate whey protein พวกนี้จะมีเป็นเวย์โปรตีนที่เอาน้ำตาลออกแล้ว อีกอันนึงนะครับก็คืออาจจะกินเป็นคอลลาเจนก็ได้แต่คอลลาเจนระวังนะครับคอลลาเจนถ้ามีรสชาติอร่อยบางทีเราต้องดูก่อนว่ามันมีน้ำตาลไหมนะครับดังนั้นใครก็ตามนะครับจะกินคอลลาเจนนะครับแล้วไม่รู้จะเลือกยี่ห้อไหนลองเอาสูตรที่พี่สาวผมทำนะครับไปดูก็ได้นะครับพิมพ์คำว่าคอลลาเจนแล้วเดี๋ยว Facebook เนี่ยจะส่งลิงก์ให้ทาง inbox แล้วเราก็ไปดูว่าอ๋อมันต้องมี monopeptide dipeptide tripeptide จะได้บำรุงทั้งผิวผมเล็บกระดูกข้อต่อไปพร้อมกันนะครับกินทีเดียวนะครับได้ทุกส่วนนะครับที่จำเป็นต่อความสวยความงามเลยนะครับแล้วก็ความแข็งแรงของกระดูกกล้ามเนื้อด้วยนะครับรักทุกคนนะครับใครชอบไอเดียสุขภาพเจ๋งๆแบบนี้นะครับเราเจอกันใน YouTube Facebook IG ที่ชื่อว่าหมอทีมแล้วทีมและ TikTok ที่ชื่อว่าหมอทีมทีวีรักทุกคนครับแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ